สวัสดีครับ วันนี้ อยู่ที่จังหวัดอยุธยานะครับ นะ มาตามหาร้านจี๊ดจ๊าดอีกหนึ่งร้าน นะครับ นะไม่อันนี้ไม่มีใครแนะนำนะ ผมหาข้อมูลมาเองนะครับ เป็นอีกหนึ่งร้านนะ อยู่ในตัว จังหวัดอยุธยานะ ตรงข้ามกับ สี่แยก วัดท่ากาล้องนะครับหลังป้อมตำรวจนะ ชื่อร้านนี้มีชื่อว่า สถานีกรุงเก่า นะครับ นะเรามาลองดู เขาจะเด็ด คือใส่เนื้อครับใส่เนื้อห้ามพลาดนะ นี่เราก็สั่งกันมามี อันที่แปลกๆเลยนะที่เราไม่เคยไม่เคย ได้ยินนะไม่เคยคุ้นหูอ่ะ จะเป็นเนื้อผัดระเบิดนะครับคือจานนี้นะ แล้วก็จะเป็นต้มเนื้อแล้วก็เนื้อแดด เนื้อแดดเดียวนะ เนื้อผัดระเบิดเป็นยังไง ครับบรรยากาศร้านก็ร่มรื่นนะครับโต๊ะก็ ชิวๆอ่ะนั่งกันแบบชิวๆนะครับนะ อยู่ติดข้างถนนรถอาจจะดังไปหน่อย มาเดี๋ยวเรามาลองเนื้อผัดระเบิดกันเลย มันเป็นยังไง แต่เขาบอกว่ารสชาติจัดจ้านรุนแรงนะ มันจะสักแค่ไหน นะครับเต็มๆคำใหญ่ๆไป ก็จะมี ส่วนของน่าจะเป็น ใบยี่หร่านะครับนะน่าจะเป็นหน่อไม้ดองหน่อยหนึ่งแล้วก็ เป็นเม็ดพริกไทยสด เพิ่มความหอม ผัดแห้งๆถ้า ใครชอบแบบ ผัดกะเพราหรือผัดอะไรแห้งๆคือ แนะนำนะครับ ตอนนี้ยังนะยังยังความรู้สึกยังยังไม่เท่าไหร่ รสชาติดีครับกลมกล่อม <coughs> มาแล้ว ของก็แรงจริง มาแล้ว ขอข้าวหน่อยกัน มาครับเริ่มมาแล้ว มันมันอร่อย ลองกับข้าวมั่งเมื่อกี้ เพียว รุนแรงอะรู้ตาเลย มาลองกับข้าวดูข้าวก็ดีครับเป็นข้าวหอมมะลินะ กินกับ ผัดพวกนี้ อืมกินข้าวอร่อยเลย มาแล้วครับ มา ชอบสะใจ ทานต้มเนื้อต้มเนื้อเขาก็ รวมกับหลายอย่างนะ มีทั้งเครื่องใน แล้วก็เนื้อเปื่อยนะครับ มาน้ำก่อนเนี่ยเผ็ดๆต่อด้วยต้ม รุนแรงทุกอย่าง คือรสชาติรุนแรงแต่อร่อยนะครับไม่ใช่ว่าเผ็ดแล้วกินไม่ได้นะ มันเผ็ดด้วยเครื่องเทศเขานะครับ รสชาติออกเปรี้ยวๆต้มเนื้อ มีทั้งเอ็น มีทั้งม้ามเนื้อเปื่อย พิกัดร้านก็อยู่ ตรงหลังป้อมตำรวจนะครับสี่แยกวัดท่ากระร้องนะ จอดรถหน้าร้านได้เลยครับจอดรถข้างทางหน้าร้านได้ ยอดเนื้อเปื่อยจริง เนื้อเปื่อยจริง อร่อยเลย มา มันมีมันอีกคลิปนะคลิปนี้ มันมัน เผ็ดแต่อร่อย มันไม่ได้แบบเผ็ดจี๊ดขึ้นมาเลยนะครับมันเผ็ดร้อนนะด้วย หลายอย่างเขาอะแล้วก็สูตรเครื่องแกงเขานะครับสูตรแกงทางร้านเขา นะเราก็จะมี เนื้อแดดเดียวมา ไปกันเผ็ดเหมือนกัน ยากมือเหลือเกินเขาล้างมือแอลกอฮอล์นะ ก่อน รับประทานอะไรก็ช่างนะครับหรือก่อนกินอะไร แนะนำล้างมือให้สะอาดนะครับ ช่วงนี้โควิดก็ป้องกันตัวเองกันด้วยนะครับ นะ เนื้อชิ้นใหญ่ๆสดสวย อืม เนื้อได้ไม่เหนียว อร่อย มีซอสพริกมาให้ ไม่หวังไม่หวัง ผัดระเบิดเนี่ยรู้จักก็วันนี้แหละครับ มา มันมัน มันกินแล้วมันหยุดไม่ได้นะ ถ้าหยุดแล้วมันจะเผ็ด เผ็ดร้อน นี่แหละ รสชาติอาหารจี๊ดจ๊าดอีกหนึ่งร้านนะครับ อยู่อยู่ในใจผมเลย นะ ถ้ารสชาตินี้ เขามีเพจร้านเขาอยู่นะครับ เข้ามาดูได้ อย่าง ยกตัวอย่างราคาอาหาร ผัดนี่ก็อยู่ที่ ห้าสิบถึงแปดสิบ ต้มก็อยู่ที่ ห้าสิบ บาท แล้วก็เนื้อแดดเดียวก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ บาทนะครับ นะ ข้าวเปล่าก็ขายเป็นถ้วย ข้าวมะลิอย่างเงี้ย นะ ผมว่าถ้วยเดียวถ้าคนกินไม่เยอะนะ อิ่ม ถ้วยละสิบบาทนะครับ ก็เป็น ร้านหนึ่ง ถ้าแวะผ่านมา ท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวในอยุธยา ลองแวะ มากินกันดูครับนะ เป็นร้านหนึ่งเลย ถ้าคุณชอบรสชาติอาหารที่รุนแรง นะ รสชาติร้อนแรงรุนแรงก็ ลองแวะเวียนเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อ ติดตามคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องตะลุยแหลกแดกไปเรื่อย นะครับ นะ ติดตามทาง เพจ Facebook ไอ จี นะครับ มา เรากินกันต่อ เราจะไปคลิปไหนกัน ติดตามมาครับ สวัสดีครับ